ครับ
เลี้ยวรถพี่ครับทำไมกรี๊ดดังจัง
ครับ คุณลองไปไล่ดูนะ จริงๆ ตรงนี้นี่คือพื้นที่เปรตทั้งนั้นเลย บ้านหลังนี้เนี่ย คุณเชื่อไหม มือสองทุกชิ้น
น้องชายก็จะเห็นผู้หญิงชัดๆเลยที่แบบมานั่งขอเปิดขอดูทีวี
ขอดูทีวี
ใช่
หันมาเขาทำอะไรให้
เขานั่งอยู่ครับเขาบอกว่าเขาอยากดูทีวี
หุ้ย
ไม่ได้คิดไปเองหนูว่าหนูไม่ได้คิดไปเอง
ว่า
เขาน่าจะเดินประกบหลังหนูอยู่เลยอะ
จริงว่า
จริง ผู้ชายคนเดียวไงหนูเห็นผู้ชายคนเดียวเสียงเขาใหญ่มาก
ยืนอยู่ไหน
มันใหญ่จนขนาดแบบหัวเราะแบบ อย่างเงี้ย
ที่บ้านทะเลาะกันเกี่ยวกับพื้นที่หรือเปล่า
บ้านนี้ คน นอน ทางผี ทุกคน